สวัสดีครับพี่น้องครับนี่คือเสียงจากศิษยาภิบาลนะครับ ผมขออนุญาตที่จะนำคำเทศนามาแบ่งปันให้กับพี่น้องนะครับเชิญรับฟังได้เลยครับ ในวันนี้นะครับเรามาถึงพระธรรมโยนา ผมอยากจะใช้คำว่า หนี ก็หนีไม่พ้น นะครับ เรามาเจาะลึกเข้าสู่พระธรรมโยนาเรื่องราวที่น่าสนใจนั้นมีบทเรียนมากมายเกี่ยวกับเรื่องของการเชื่อฟังก็ดีการกลับใจใหม่ก็ดีหรือความเมตตาของพระเจ้าในขณะที่เราสำรวจการเส้นทางชีวิตของโนอาห์ที่บันทึกไว้ ผู้พี่น้องที่ไม่ได้มาเป็นคริสเตียนตั้งแต่ต้นนะครับไม่ได้เกิดในครอบครัวคริสเตียนไม่เคยเรียนระวีวารศึกษาเนี่ยก็อาจจะไม่ค่อยคุ้นเคยกับ โยนาเท่าไหร่นะครับโยนาโยนานะครับโยนาในท้องปลาแต่ว่าถ้าใครก็ตามที่มาอยู่ที่โบสถ์ตั้งแต่เด็กๆเนี่ยเราก็จะได้เรียนรู้จากครูระวีนะครับว่า ในพระธรรมโยนาก็พูดถึงเรื่องของปลาใหญ่ใช่ไหมครับและโยนาก็ถูกกลืนเข้าไปอยู่ในท้องปลา นะฮะแล้วเราก็มีเพลงเกี่ยว โยนามากมายเหลือเกิน จริงๆแล้วพี่น้องครับพระธรรมโยนาเนี่ยนะครับโดดเด่นในหลายเรื่องเลยเพราะว่าจริงๆโยนาเนี่ยท่านเป็นผู้เผยพระวจนะ นะครับโยนาเป็นคนที่พูดน้อย แต่ผลงานการกระทำและคำพยากรณ์นั้นมีคุณค่าซึ่งเราจะถอดบทเรียนจากวันนี้นะครับในวันนี้ด้วยกัน แท้จริงแล้วว่าเราพูดถึงโยนานะครับเขาก็เป็นผู้เผยพระวจนะน้อย คำว่าผู้เผยพระวจนะน้อยนี่ไม่ใช่สถานภาพที่เขาเล็กนะครับหรือเขาจะด้อยค่าไม่ใช่แต่ผู้เผยพระวจนะน้อยหมายความว่าคือบทความที่เขาเขียนเนี่ยน้อย นะครับแล้วก็ในพระคัมภีร์เนี่ยมีผู้เผยพระวจนะน้อยทั้งสิ้นเนี่ยสิบสองเล่มด้วยกัน นะครับสิบสองเล่มและเมื่อเราผ่านเรื่องของโฮเชยานะครับเรารู้นะครับโฮเชยาที่อยู่ทางซ้ายนะครับกับนางโกเมอร์นะ พระเจ้าใช้โฮเชยาและให้นางโกเมอร์นั้นเป็นภาพแทนอิสราเอลโฮเชยาสามีก็เปรียบเทียบกับพระเจ้าเป็นภาพสะท้อนของพระเจ้า โฮเชยาก็คือพระเจ้านะครับก็ไปเอานางโกเมอร์ซึ่งเป็นหญิงสาวเป็นผู้หญิงที่ไม่ดีมาเป็นภรรยาหมายความว่าครับหมายความว่านางโกเมอร์นั้นก็คือเป็นผู้หญิงที่นอกใจ เปรียบเทียบกับอิสราเอลครับอิสราเอลเนี่ยนอกใจพระเจ้านะครับไปกราบไหว้รูปเคารพ นั่นคือเป็นสัญลักษณ์เชิงตัวแทนนะครับ ส่วนด้านขวามือก็จะเป็นพระธรรมโยเอลโยเอลนั้นก็พูดถึงเรื่องตั๊กแตนก็คือการพิพากษาครับ ตั๊กแตนนั้นเป็นกองทัพของศัตรูอิสราเอลที่เข้ามาโจมตีและเข้ามากลืนกินอิสราเอลก็คือการพิพากษาที่พระเจ้าใช้คนต่างชาติกองทัพ ของบรรดาพวก ไม่ว่าจะเป็นอัสซีเรียก็ดีนะครับกองทัพบาบิโลนก็ดีมาโจมตีอิสราเอลเพื่อ สอนสอนเขาเพื่อเตือนให้เขาหลาบจำมาถึงโยนาครับ โยนานั้นเป็นภาพเหมือนหรือภาพเปรียบเทียบอิสราเอล เมื่อโยนาได้รับคำสั่งที่ชัดเจนจากพระเจ้าท่านไม่ทำตามตัวโยนาเองเนี่ยนะครับเป็นเหมือนกับตัวแทนอิสราเอลและเป็นเหมือนกับพวกเราเหมือนกันว่าเวลาที่พระเจ้าบัญชาเรานะครับหลายครั้งทีเดียวเราไม่ได้เชื่อฟัง แม้ว่าคำสั่งนั้นชัดเจนเหลือเกินเราก็ยังไม่เชื่อฟังเราไม่ทำตาม เหมือนกับคนอิสราเอลเหมือนกับโยนาครับ นิสัยของการดื้อดึงและมักกบฏเกิดขึ้น นิสัยของการพยายามที่จะขัดขืนไม่เชื่อฟังพระเจ้าเกิดขึ้น นั่นแหละครับคือพระธรรมโยนา โดยทั่วไปนะครับพี่น้องครับคำพยากรณ์ที่บันทึกอยู่ในพระคัมภีร์เนี่ย มีความสำคัญมากกว่าการประกาศตามธรรมดา เป็นเรื่องของความอัศจรรย์เพราะอะไรครับเพราะพระธรรมโยนานั้นเป็นเรื่องที่แสดงถึงสภาพฝ่ายจิตวิญญาณอันน่าเศร้าของชนชาติอิสราเอล เป็นสถานการณ์ที่สะท้อนให้เห็นภาพของเราและภาพของหลายๆคนที่ไม่เชื่อฟัง ตกต่ำและเรียกร้องสิทธิ์ ทวงพระสัญญาของพระเจ้าชัดเจนมาก เป็นสถานการณ์ที่สมควรได้รับการตีสอนและคำสอนเป็นอย่างยิ่งเพราะฉะนั้นเราเห็นถึง สถานการณ์ที่พระเจ้าสอนโดยใส่โยนาเข้าไปอยู่ในท้องปลาแล้วก็ได้บันดาลให้เกิดขึ้นหลังจากที่โยนาทำเรื่องราวต่างๆที่พระเจ้า บัญชาไว้สำเร็จแล้วแต่เขาก็ยังมีจิตใจที่ไม่เต็มร้อยกับพระเจ้าพระเจ้าก็สอนเขาอีกบทเรียนหนึ่ง เพราะฉะนั้นพี่น้องครับโยนานั้นเป็นพระคัมภีร์เล่มเดียวในผู้เผยพระวจนะน้อยที่บันทึกว่าเขาวิ่งหนีจากพระเจ้าแต่ก็หนีไม่พ้นครับ ผู้เผยพระวจนะคนอื่นเนี่ยนะครับเขาไม่อยากทำแต่ในที่สุดเขาก็ทำแต่โยนานะครับไม่อยากทำหนีพระเจ้าแต่พระเจ้าก็ยัง ทรงพระกรุณาให้เขากลับมาทำงานที่พระเจ้าได้มอบหมายไว้ เพียงครับในชีวิตของเราหลายครั้งทีเดียวนะครับพระเจ้าได้ให้เราทำอะไรบางอย่างแต่ด้วยความไม่พร้อมของเราด้วยจิตใจที่ไม่เชื่อฟังของเราด้วยความเป็นตัวตนของเราเองนะครับทำให้เรา หลุดจากทางของพระเจ้าหลุดจากน้ำพระทัยที่ดีเลิศของพระเจ้าเมื่อพระเจ้าเรียกเรา เพราะฉะนั้นเราจะได้รับบทเรียนจากพระธรรมโยนานี้นะครับ ในพระวจนะของพระเจ้าอพยพนะครับบทที่สามสิบสองข้อเก้าได้บอกว่าเราเห็นชนชาตินี้แล้วนี่คือสิ่งที่พระเจ้าตรัสนะครับกับอิสราเอลเราเห็นชนชาตินี้แล้วและดูสิเขาเป็นชนชาติที่หัวแข็งและมักกบฏ เราเห็นชนชาตินี้แล้วนะครับ พระเจ้าเห็นเราพระเจ้ารู้จักรู้จักเรา ขออย่าให้เราเป็นชนชาติที่หัวแข็งและมักกบฏ บทเรียนประการแรกครับของโยนาในเช้าวันนี้ เราเห็นถึงการทรงเรียก และการไม่เชื่อฟังของโนอาห์การทรงเรียกของพระเจ้าและการไม่เชื่อฟังของโยนานะครับปรากฏอยู่ในโยนาบทที่หนึ่งข้อที่หนึ่งถึงข้อที่สามครับ พระวจนะของพระเจ้ามาถึงโยนาบุตรอามิไทยว่าจงลุกขึ้นไปยังนีนาเวนครใหญ่และร้องกล่าวโทษชาวเมืองนั้นเพราะความชั่วของเขาทั้งหลายได้ขึ้นมาอยู่ต่อหน้าเราแล้ว แต่โยนาได้ลุกขึ้นหนีไปยังเมืองทาชิตจากพระพักตร์พระยาเวห์ท่านได้ลงไปเมืองยัฟฟาและพบเรือกำปั่นลำหนึ่งกำลังไปเมืองทาชิต ดังนั้นท่านจึงชำระค่าโดยสารและลงเรือเดินทางร่วมกับเขาทั้งหลายไปยังเมืองทาชิตให้พ้นพระพักตร์พระยาเวห์ พระคัมภีร์ตอนนี้นะครับ พระเจ้า ให้โยนาลุกขึ้นมาเพื่อที่จะไปประกาศกล่าวโทษ พระคัมภีร์พูดชัดเจนนะครับพระคัมภีร์พูดชัดเจนว่าไปที่ไหนครับไปยังนีนาเวนครใหญ่นีนาเวนั้นเป็นเมืองหลวงของอัสซีเรียซึ่งเป็นศัตรูอิสราเอลและ อัสซีเรียเนี่ยพยายามที่จะโจมตีอิสราเอลและเข้าครอบครองอิสราเอลเพราะฉะนั้นอิสราเอลก็รู้ครับว่า อัสซีเรียเนี่ยเป็นชนชาติศัตรูโยนาก็รู้ว่า อัสซีเรีย หรือนีนาเวเนี่ยนะครับพยายามที่จะเข้ามาเพื่อที่จะครอบครองอิสราเอลจะมาโจมตีอิสราเอล ถามว่าแล้วเราจะไปประกาศข่าวดีกับเขาทำไม แล้วพระเจ้าก็ยังใช้ฉันไปประกาศข่าวดีกับพวกเขาอีก นั่นแหละครับคือสิ่งที่พวกเราทั้งหลายทุกคนนะครับ มันเป็นเหตุเป็นผลเพราะอะไรครับเพราะว่า ทำไมอ่ะ พวกเขาไม่หวังดีก็ปล่อยเขาตายไปสิ ทำไมพระเจ้ายังให้ฉันไปช่วยเขาอีก พี่น้องครับพระเยซูบอกว่าอะไรครับบอกว่าจงรักศัตรูจงอวยพรกับผู้ที่แช่งด่าท่าน จงอธิษฐานเผื่อผู้ที่ข่มเหงท่าน นั่นหมายความว่าความรักนั้นสามารถที่จะ แก้ปัญหาได้ทุกอย่าง แม้ว่าปัญหาที่เกิดขึ้นกับศัตรูของเราก็ตาม สิ่งหนึ่งที่เราได้รับบทเรียนตรงนี้ในขณะที่พระเจ้าทรงเรียกแต่โยนาไม่เชื่อฟัง บทเรียนแรกก็คือว่าเราไม่สามารถหนีจากการทรงเรียกของพระเจ้าได้ครับ การตอบสนองของโยนาต่อการทรงเรียกของพระเจ้าทันทีคือการหนีครับแต่เขาหนีไม่พ้น เขาตีตั๋วซื้อตั๋วขึ้นเรือไปยังเมืองทาชิตเพื่อที่จะหลีกหนีจากหน้าที่ที่พระเจ้ามอบหมาย คำว่าให้พ้นจากพระพักตร์พระยาเวห์ ก็คือ ความคิดของเขาว่าเมื่อเขาออกจากอิสราเอลเมื่อไหร่ เขาอยู่นอกการควบคุมของพระเจ้าแล้ว พี่น้องครับ ถ้าท่านดูในแผนที่นี้นะครับอัสซีเรียเนี่ยอยู่ทางด้านทิศตะวันออกเฉียงเหนือเมืองนีนาเวนี้ก็เป็นเมืองหลวงของอัสซีเรียนะครับซึ่งเป็นมหาอาณาจักรเป็นจักรวรรดิที่ยิ่งใหญ่มาก ในขณะที่เขาจะต้องมาโจมตีเยรูซาเล็มอิสราเอลนั้นเขาต้องเดินทางมาการเดินทางนั้นก็เป็นที่รู้กันว่าเป็นการเคลื่อนพลเคลื่อนทัพใช้เวลานานหลายสัปดาห์นับนับเดือนนะครับเป็นแรมเดือนทีเดียวฉะนั้นตรงนี้ครับเราจะเห็นครับว่า เมื่อพระเจ้าได้ใช้โยนาให้ออกไปจากเยรูซาเล็มนะครับเดินทางไปที่นีนาเวก็กินเวลาหลายเดือนอยู่ แล้วนีนาเวเหล่านั้นเนี่ยครับคนเหล่านั้นเนี่ยกำลังจะโจมตีอิสราเอล เขาก็หนีครับ หนีไปไหนครับหนีไปเมืองทาชิตซึ่งอยู่ทางตะวันตกเลย นะครับถ้าท่านดูในแผนที่นี้นะครับทาชิตนี้ก็อยู่ที่สเปนครับอยู่ทางตะวันตกสุดเลยของทะเลเมดิเตอร์เรเนียน นะครับไกลไหมครับไกลมาก นะครับฉะนั้นตรงนี้เองเขาอยากจะหนีครับเขาคิดว่าเขาพ้นจาก เยรูซาเล็มอิสราเอลแผ่นดินพันธสัญญาเมื่อไหร่ปุ๊บเนี่ยเขาอยู่นอกเหนือการควบคุมของพระเจ้าแล้ว นี่คือความคิดสั้นๆความคิดง่ายๆความคิดผิวเผินความคิดที่อยู่บนยอดภูเขาน้ำแข็งเท่านั้นเอง แต่เมื่อเขาจะเข้าไป สู่โลกกว้างภายนอกเขาลืมไปว่าพระเจ้าเป็นผู้ที่ควบคุมโลกใบนี้ ความยิ่งใหญ่ของพระเจ้านะครับ แต่การทรงเรียกของพระเจ้านั้นไม่ได้หนีหรือไม่ได้ออกพ้นจากโยนาเลยแม้แต่น้อยครับจบไปแล้วนะครับ วันนี้ผมขอพักไว้แค่นี้ก่อนนะครับพบกันใหม่ในวันต่อๆไปนะครับขอพระเจ้าอำนวยพระพรพี่น้องจากทุกท่านครับสวัสดีครับ
ทรงเป็นพระเจ้าเหนือทุกชนชาติทรงมีอำนาจเหนือฟ้าสวรรค์ทรงบัญชาคืนวันไปตามพระทัย พระเมตตาอยู่เหนือชีวิตข้าพระองค์เป็นศิลาที่ข้าหวังพระองค์เป็นกำลังที่ข้ารอคอย พระเยซู ขอทรงครอบครองข้ารำร้องพระนามพระองค์โปรดทรงเมตตา ให้ข้าได้เห็น พระสิริ เต็มแผ่นฟ้า ทั่วแผ่นดิน ทรงเป็นพระเจ้าเหนือทุกชนชาติทรงมีอำนาจเหนือฟ้าสวรรค์ทรงบัญชาคืนวันไปตามพระทัย พระเมตตาอยู่เหนือชีวิตข้าพระองค์เป็นศิลาที่ข้าหวังพระองค์เป็นกำลังที่ข้ารอคอย พระเยซู ขอทรงครอบครองข้ารำร้องพระนามพระองค์โปรดทรงเมตตา ให้ข้าได้เห็น พระสิริ เต็มแผ่นฟ้า ทั่วแผ่นดิน พระเยซู ขอทรงครอบครองข้ารำร้องพระนามพระองค์โปรดทรงเมตตา ให้ข้าได้เห็น พระสิ เต็มแผ่นฟ้า พระเยซู ขอทรงครอบครองข้าร้องพระนามพระองค์โปรดทรงเมตตา ให้ข้าได้เห็น พระสิริ เต็มแผ่นฟ้า ทั่วแผ่นดิน